นูโว ห้า เอ็ม วาย ตัวเก่าแท้นะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ ให้ดูรอบๆนะครับ รถสวยทรงดี ชุดสีสวยๆเลยนะครับ เอกสารชุดโอนครบ ภาษี หกสอง ขาด สอง ปีนะครับ ต่อโอนได้ปกตินะครับ ไม่ต้องจดใหม่นะครับ สวยครับ ชุดหน้าฟีโน่นะครับ ล้อ ดี เอ ดี นะครับ ตะกร้าหน้าแท้นะครับ เบ้าร้อยยี่สิบห้าครับ ชิ้นดำสวยนะครับ พักเท้าฮายาเต้แท้นะครับ โชคโชว่านะครับ ท่อ เอ็ม เอ็กซ์ แท้ สวยเลย ครอบแข็งครบนะครับ สีสวย ตาได้ฟังนะครับ รถสตาร์ทง่ายนะครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับ ซ้ายขวา ไฟหน้าใช้งานได้นะครับ เครื่องไม่ดังไม่ควันไม่เยิ้มนะครับ เครื่องลูกเดิมในไซส์นะครับ คาบูแดดนะครับ ขับใช้งานสบายนะครับ ท้ายไม่หอนนะครับ เบิ้ลให้ฟังครับ รถบิดติดมือนะครับ ตามนี้ครับรถ